Toyota Alphard นะครับคันนี้ติดตัวชุดคานขวางนะครับ เป็นตัว Thule Wing Bar Black นะครับผมตรงรุ่นของ Toyota Alphard นะครับ พร้อมกับตัวชุดกล่อง Thule นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว Force Size L นะครับผม ขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับ อ่าตัวนี้ ตัวกล่องนะครับ จะเป็นสีผิวเป็นดำด้านนะครับผม มีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ อ่านี่กุญแจล็อกกันขโมย ตัวกล่องจะเป็นผิวดำด้านนะครับ ลูกค้าสามารถติดตั้งเองถอดเองได้นะครับ กล่องสามารถเปิดปิดได้สองฝั่ง ตัวนี้รับน้ำหนักได้ประมาณเฉลี่ยหนึ่งร้อยโลนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวคานนะครับ ตัวคานจะเป็น Thule Wing Bar Black สีดำนะครับ พร้อมตัวชุดขาจับขอบประตูนะครับผม ตัวนี้ขอบประตูจะไม่มีการโดนและไม่มีการเสียดสีนะครับผมและยังมีช่องว่างห่างพอดีนะครับ ตัวขาจับจะมีตัวซิลิโคนยางตัวเหล็กตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวยางรองนะครับ มีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับผมทุกจุดนะครับ ตัวคานจะเป็น wing bar สีดำนะครับ โอเคครับสำหรับ Toyota Alphard นะครับ ติดชุดคานขวาง Thule Wing Bar Black พร้อมตัวกล่อง Thule Force นะครับ เอ็กซ์ ที แอล ครับผม